ต้องยกให้เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่หวานไม่จางสำหรับชาย ชาติโยดมหิรัญยถิต และวิกกี้สุนิสาสองคู่รักนักแสดงชื่อดังที่รักกันหวานชื่นจนมีสักขีพยานรักสองคนคือน้องตริน และไทเลอร์ ซึ่งตอนนี้สองสามีภรรยากลับมาตั้งใจฟิตร่างกายกันสุดๆงานนี้พอได้เห็นบริสุทธิ์แป๊กก็เข้าใจเลยว่าทำไมทั้งคู่ถึงตกหลุมรักกันไม่เปลี่ยน ล่าสุดในงานเปิดตัวครีมทาฟ้าดร. JILL ชายวิกกี้ได้ออกมาเปิดใจเผยสาเหตุที่ต้องออกมาโชว์ร่างทองโดยชายเผยว่าเกือบ 30 ปีที่ผ่านมาชายสะสมอะไรไว้เยอะมากมันไม่ใช่แค่สะสมประสบการณ์อย่างเดียวมันสะสมน้ำหนักจนกลายเป็นเหมือนยอมที่จะอยู่ตรงนั้นยอมที่จะใช้ชีวิตแบบนั้นแล้วพอวันหนึ่งมันไม่ได้แล้วมันไม่ใช่ว่าเราอายุเยอะขึ้นแล้วมันจะต้องปล่อยให้เรามีคุณภาพชีวิตที่มันแย่สุขภาพแย่ลงไปเรื่อยๆเราลุกขึ้นมาทำอะไรและลองดูสักทีว่ามันจะเปลี่ยนแปลงได้จริงหรือเปล่าพอมันทำได้สำเร็จคือทำไมเราไม่ทำตั้งแต่แรกคือแบบแอร์ ล้วนทำไมเราปล่อยให้ตัวเองเลยเถิดไปไกลขนาดนั้นมาถึงวันนี้คือเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของชีวิตชายไม่เคยอยู่ในสภาพร่างกายแบบนี้สุขภาพดีแบบนี้ความมั่นใจแบบนี้มาก่อนด้วยซ้ำซึ่งจุดเปลี่ยนที่ทำให้ต้องดูแลตัวเองคือนอนอยู่ที่บ้านนี่แหละคือมันวนลูปอยู่แค่การกินและการนอนวันไหนที่ต้องออกไปทำงานก็ไม่มีแรงคือร่างกายมันไม่ไหวแล้วเหมือนใช้ชีวิตยากมากๆแต่จุดพลิกเลยจริงงอก็คือตอนที่ความตั้งใจของชายชายอยากจะสนิทกับลูกมากๆชายอยากจะใช้ชีวิตให้ลูกมีความทรงจำและประสบการณ์ที่ดีกับพ่อกับแม่อยากจะเป็นเพื่อนสนิทกับลูกแต่ชายทำไม่ได้ในวันที่ลูกเดินขึ้นมาแล้วบอกว่าพ่อไปเล่นกันคือชายไม่ไหวไม่มีแรงมันเป็นอย่างนั้นซ้ำๆเรื่อยๆทุกวันจนชายรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วคือสิ่งที่เราตั้งใจมันสวนทางก็เลยลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงให้ได้ก็เลยเริ่มกลับมาดูแลตัวเองให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูกกับครอบครัวให้ได้ ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นร่างทองถึงแม้ว่าเราจะวัยใกล้50แล้วถ้าเราตั้งใจจริงๆมันต้องทำได้แล้วเดือนหนึ่งผ่านไปมันเริ่มเห็นผลเริ่มสบายตัวเริ่มเบาขึ้นสุขภาพดีขึ้นคือผ่านมาแป๊บเดียวเราสามารถทำได้ขนาดนี้เราไปต่อได้ไหมแล้วไปให้สุดทางเลยได้ไหมคือลองท้าทายกับตัวเองดูก็เลยตั้งเป้าร่างทองเลยแล้วกัน ชายเผยต่อว่าตอนนี้กลายเป็นว่างานติดต่อเข้ามาเยอะซีรีส์ละครหนังที่ติดต่อมาบอกว่าพี่ชายต้องใช้ร่างใช้หุ่นนะคะคือมันเปลี่ยนแปลงลักษณะงานที่เข้ามาเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะเล่นเป็นพ่อที่หลายคนเคยเห็นแต่คือตอนนี้งานที่เข้ามาติดต่อเป็นแนวบูน่าโชว์หุ่นโชว์ร่างต่อละอดคือมันเปลี่ยนแปลงจริงๆและเราก็พร้อมด้วยคือก่อนหน้านี้คือถ้าต้องให้ไปบู๊เราคงไม่ไหวแล้วแต่ทุกวันนี้พอมีงานแบบนี้เข้ามาก็รู้สึกตื่นเต้นและตัวเองก็พร้อมมากๆเลยในตอนนี้ คือเราก็ดีใจมากมันเปลี่ยนแปลงไปมากและในวัยที่รู้สึกว่ามันไม่ได้มีโอกาสอะไรแบบนี้แล้วมันกลายเป็นว่าโอกาสใหม่ๆเข้ามาเต็มไปหมดเลยคือมันเป็นบทที่มันท้าทายแล้วมันก็น่าจะสนุกก็มากๆเพราะว่าเราลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แต่มันก็เหมือนเป็นดาบสองคมเหมือนกันนะเพราะมันทิ้งไปจากตรงนี้ไม่ได้แล้วชายพูดกับกี้หลายรอบแล้วคือกี้เขาจะถามชายว่าทำไมยัดงอพยายามตั้งใจอยู่ตลอดเวลาคือชายไม่อยากให้เห็นภาพนี้ร่างทองอยู่บนทีวีแต่พอไปเจอตัวจริงแล้วมันไม่ใช่คือไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเพราะชายตั้งใจจริงๆแล้วพอมันสำเร็จจริงๆชายก็อยากให้มันอยู่ตรงนี้เพราะว่าชายแฮปปี้มากกับชีวิตตอนนี้มีแรงสุขภาพดีเล่นกับลูกได้มี energy งานเงินใหม่ ทุกวันนี้ความสุขก็อยู่กับครอบครัวได้เห็นลูกมีความสุขเขาวิ่งเล่นกันอยู่แค่นั้นก็พอแล้วมันไม่ได้อยากออกไปหาเพื่อนไปหาความสุขข้างนอกและเพราะฉะนั้นชายพยายามรักษาสิ่งที่ชายอยู่ให้ดีที่สุดคือมันมีสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับชาย วิกกี้เผยว่าเหมือนได้สามีใหม่จริงๆค่ะตอนแรกคิดว่าเหมือนได้แฟนคนเก่ากลับมาเหมือนตอนคบกันแรกๆคือไม่เคยนะคะตั้งแต่คบกันมาอยู่ด้วยกันมา18 ปีตอนนั้นเขามีความอบอยู่แล้วซึ่งอันนี้เป็นร่างใหม่ที่ไม่เคยเห็นเลยซึ่งดีมากคือเรียกว่าดีมากๆก็เห็นตามภาพแล้วรู้จริงๆพี่ชายเป็นแรงบันดาลใจไม่ใช่แค่กี้แต่เป็นแรงบันดาลใจให้คนรอบข้างให้เพื่อนๆกลุ่มกี้ด้วยคืออยู่ดีๆก็ลุกขึ้นมาออกกำลังกายคือเขาเห็นจากที่พี่ชายทำได้และเห็นกี้ทำตามมันเริ่มจากที่กี้รู้สึกว่าถ้าเขาทำได้ในวัยนี้ที่รู้สึกว่าเราอยากที่ จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีในวัยนี้เราก็โอเคเพราะว่าทำเดิมๆแล้วมันไม่ได้ผลเราก็เลยรู้สึกมาลองสักตั้งหนึ่งแล้วมันดีจริงๆเหมือนที่เห็น พอพี่ชายมีร่างทองก็ไม่ได้หวงค่ะคืออยากให้ทุกคนได้เห็นอยากโชว์อยากอวดมากกว่าพี่ชายเขาก็จะเขินเพราะเขาไม่เคยโชว์มันเป็นอะไรที่เป็นสิ่งใหม่ที่เขาได้แต่เราภูมิใจมากล่าสุดไปทะเลเสื้อไม่ใส่เขาก็เดินฉีดครีมกันแดดให้ตัวเงาๆเขาก็บอกกี้เองว่าชายจะโดนฉีดให้หมดขวดเลยซึ่งเราก็ไม่หวงเพราะเราชอบพี่ชายเป็นคนน่ารักจริงๆมันอยู่ที่ตัวเขาเขาไม่เคยเป็นคนที่ทำให้เราเป็นห่วงเขาไม่ซุกซนกับคนอื่นเขาซนแค่กับเรา แล้วเดี๋ยวนี้เรื่องโลกสองใบมันเยอะมากแต่เราก็ค่อนข้างมั่นใจอย่างข่าวลือที่เกิดขึ้นเซนส์ของเราก็คือคิดว่าไม่มีพี่ชายเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายเสมอก็เลยยังไม่มีความกังวลละแต่ถ้ามีจริงๆแปลว่าเขาต้องเก่งมากๆคือพี่ชายเขาเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกเลยซึ่งบางทีพี่ชายเขามีกลุ่มเพื่อนที่เก่าแก่ที่เรียนกันมาตั้งแต่ต่างประเทศเวลาเขาชวนไปไหนพี่ชายก็ไม่ค่อยอยากจะไปเขาอยากกลับบ้านอยากอยู่กับภรรยากับลูกซึ่งกี้ก็บอกเขาว่าบางทีก็ไปบ้างก็ไม่ผิดนะเพราะตัวเราก็ชอบไปหาเพื่อนเราแต่คือมันเป็นนิสัยเขาจริงๆอยู่แล้ว เป็นคนที่ชอบอยู่บ้าน